และคดีที่เกิดชาวต่างชาติญี่ปุ่นเนี่ยเขาบินมาถึงเมืองไทยเนี่ยหาว่าไปทำร้ายจิตใจคนเขาในประเทศเขาด้วยเพราะโดราเอมอนเนี่ยเขารักมากเนี่ย
มีความผิดมหาศาลถึงขั้นประหารชีวิตถ้าหากว่าเป็นประเทศญี่ปุ่น
โอ้โห
ปรับประมาณสัก30 ล้านบาท
30 ล้านโอ้โห
ติดคุกครับทั้งจำทั้งปรับ30 ปีเช่นกัน
เท่าราคาเงินเลยนะครับ 30 ปี
เท่ากับราคาเงิน
อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับที่ให้ความรู้วันนี้ก็จะได้แนะนำให้กับหมอปลวกเขารู้นะครับอาจารย์ครับอยากทราบว่าถ้าหากเราจะทำไงให้เรื่องมันจบง่ายๆทำยังไงฮะ
จบง่ายๆก็ต้องขอโทษไงขอโทษญี่ปุ่น
เคลียร์กันในรายการเลย
เคลียร์กันในรายการ
แล้วจะจบเรื่องไม่สามารถฟ้องได้
ให้มันจบตรงรายการนี้เลย
โอ้ต้องขอบคุณอาจารย์มากครับที่อาจารย์
จะจ่ายเงินเท่าไหร่ก็แล้วแต่หมอปลวก
ขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณอาจารย์นะครับขอบคุณมากครับผมอาจารย์ครับ
ครับ
โอ้โหเรียบร้อยแล้วฮะ โอ้โหนี่มีสิทธิ์ฟ้องได้นะครับโอ้โหปรับตั้งเท่าไหร่30 ล้าน
โดเรมอนที่มึงไปยิงลูกโป่งแถวงานวัดเนี่ยนะกูต้องเสียถึงขนาดนั้นเลย
อันนี้มันคือทำร้ายจิตใจครับมันไม่เกี่ยวกับราคาของเงินถ้าคุณไม่เอาไปเผาไม่เอาไปทำมันสิ่งที่ไม่ดีเขาก็ไม่สามารถมาฟ้องคุณได้นะครับ
มึงเสียค่าลูกดอก20 บาทมึงได้โดเรมอนมาตวง
ครับ
มึงปรับกู30 ล้าน
เพราะเขาได้โดเรมอนมาแต่เขาเอามาเก็บเอามารักษาเขาไม่ได้เอามาเผาอย่างหมอปลวกนะฮะ
ก็จริงๆแล้วฉันก็ขอโทษว่าไปเผาตุ๊กตาจริงๆกูน่าจะเผามึงมากกว่า
ท่านจะได้รับความสนุกสนานที่เดียวทางช่อง Rightcomedy ของเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปเด็ดๆคลิปใหม่ๆคลิปดีๆกดไลค์กดรัวรัวรัวกดกดกดฮ่าฮ่าฮ่า